คืองี้ ก่อนที่เราจะเริ่มนั่งให้สบาย แล้วค่อยๆฟังคนเล่าเรื่องที่เขาไม่กล้าตอนพูดกลางวัน เรื่องนี้มันเกี่ยวกับคลอง คอนกรีต ร่องน้ำเก่าๆกับวัดร้างสองแห่ง ที่คนแถวนั้นพูดถึงกันเบาๆตอนหัวค่ำ แต่ถ้าคุณฟังตรงนี้ดีๆ จะรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดา ลองนึกภาพตามนะ ฝั่งบางกรวย ตอนกลางคืนเนี่ย ลมมันจะพัดเอากลิ่นน้ำจืดปนโคลนเข้ามา กลิ่นแบบเปียกๆเย็นๆแล้ว เสียงน้ำกระทบตลิ่งเป็นระยะยะ เงียบมาก เหลือแค่เสียงกิ่งไม้กับจิ้งหรีด คนพื้นที่เขาเรียกกันว่า ผีคลองบางกรวย แต่มันมีชื่อเรื่องเล่าที่คนบางคนยกมาเสมอ ว่าเป็นเรื่องของแม่บัวลอย แม่บัวลอยที่จมน้ำในคลองบางกอกน้อย ซึ่งก็คือต่อเนื่องกับพื้นที่บางกรวยแหละ เอาง่ายๆนะ เรื่องเล่าว่า แม่บัวลอยเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดคดีเสียชีวิตจมน้ำกลางคลอง มีการพูดกันว่าศพตามหาไม่พบในเวลานั้น เพลงลูกทุ่งเก่าๆบทหนึ่งที่ชื่อว่า บางกอกน้อย ก็เล่าเรื่องการตามหาศพนี่แหละ เพลงมันแพร่ เลยทำให้เรื่องยิ่งฝังในความทรงจำคนแถวนั้น คนแก่ที่ยังอยู่จะกระซิบว่าบริเวณวัดชลอนนทบุรีเป็นจุดที่บ่อยครั้ง มีคนไปขอเลขบอกว่าเห็นเงา เห็นผู้หญิงในน้ำ หรือมีเสียงร้องเบาๆตอนดึก คุณผู้ฟังฟังตรงนี้ดีๆนะ คนที่ไปเล่าเป็นคนสองแบบ แบบแรกเป็นชาวบ้าน คนเรือที่ผ่านไปผ่านมา เขาจะเล่าถึงแผ่นไม้ลอย หรือผ้าขาวจมๆโผล่บ้างในหน้าฝน แบบที่สองเป็นคนที่ไปไหว้พระที่วัดชลอตอนเย็นๆ เขาบอกว่ามีความเย็นเข้ามาต่างจากอากาศทั่วไป เหมือนมีช่องอากาศเล็กๆเย็นเฉพาะจุด และบางครั้งได้กลิ่นธูปเก่าๆที่ไม่มีคนจุด แล้วมีเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้ แต่พอเปิดไฟดูจริงๆก็ไม่มีใคร ทั้งหมดนี้ไม่มีหลักฐานชัดเจนแบบถ่ายรูปสวยๆ แล้วเอามาโชว์ได้ พูดกันตรงๆ คือเป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก แต่ความเงียบกับความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย มันทำให้เรื่องนี้หนักกว่า แค่ว่ามีหญิงคนหนึ่งตาย และมีอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือ วัดจากที่คลองบางราวนก วัดนี้ตอนนี้เป็นวัดร้าง ริมคลอง เหลือแต่ซาก บางคนบอกตอนกลางคืนเห็นโครงวัดเปล่าๆ ทอดยาวกับเงาน้ำ บางคนเล่าว่ามีสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น เวลาเรือแล่นผ่าน เสียงกลองไหว้หรือเสียงสวดแว่ว ทั้งที่ไม่มีคน เหมือนอดีตยังคงซ่อนอยู่ในผืนดิน น้ำและหินปูนที่แตก คนท้องถิ่นเล่าว่า เคยมีคนเข้าไปสำรวจตอนกลางวัน แล้วหายไปทั้งวัน กลับมาเล่าไม่ครบถ้วน บอกแค่ว่ารู้สึกเหมือนมีใครมองตลอดเวลา เรื่องพวกนี้เขาเชื่อมกันทางพื้นที่และบรรยากาศอย่างแปลกๆ คลองเชื่อมต่อ คนเรือเคลื่อนไหว ชุมชนเก่าๆ ตั้งอยู่ตามริมติ่ง มีวัดมีศาลมีเรื่องเล่าของคนที่หายไป หรือได้ยินเสียง กลายเป็นเครือข่ายของเหตุการณ์ที่ไม่มีใครยืนยันเป็นทางการ แต่ถ้าคุณไปนั่งคุยกับคนเฒ่าคนแก่แถวนั้น เขาจะเล่าให้คุณฟังเหมือนคนที่หายใจออกช้าๆก่อนพูด คือไม่อยากจะปล่อยเรื่องนี้ให้มันเงียบไป เพราะอาจมีคนอีกเป็นร้อยที่มีประสบการณ์คล้ายกัน สภาพแวดล้อมมันช่วยปลูกเรื่องด้วยนะ คือลองนึกภาพคืนฝนตกเบาๆ น้ำในคลองขึ้น เสียงจะทุ่มขึ้น กลิ่นโคลนแบบเฉพาะที่ เหมือนกลิ่นประวัติศาสตร์เน่าๆที่ยังไม่จาง มีเสียงเงียบทั้งๆที่ไม่ควรเงียบ แล้วพอคุณยิ่งตั้งใจฟังนะ เสียงนั้นจะฟังเหมือนคำเรียกบางอย่าง บางคนเล่าว่าเห็นเงาขาวๆลอยเหนือผิวน้ำ เป็นเงาที่ไม่เคลื่อนไหวเหมือนคน แต่มีความหมายว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น บางคนนำไปเชื่อมกับความเชื่อ เรื่องการไม่เผาศพ หรือการทิ้งศพในน้ำ ซึ่งในอดีตมีเรื่องแบบนี้จริง แต่ถึงจะมีจริง ก็ไม่ได้อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นปัจจุบัน มีเรื่องเล่าหนึ่งที่คนชอบพูดกันและฟังแล้วขนลุก คือเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกเชื่อมโยงกับแม่บัวลอย มีคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องอยากกินข้าวกล่องกลางดึก ใครตอบกลับเนี่ยก็จะเจอบ้านที่ประตูเปิดเอง หรือภาชนะข้าวเรียงอยู่หน้าบ้าน เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครเอาไปตรวจแบบวิทยาศาสตร์ แล้วได้คำตอบชัดแต่การเกิดซ้ำบ่อยจนคนกลัวมันเอง ก็เป็นหลักฐานชนิดหนึ่ง คนที่ไปขอโชคเองก็บอกว่ามีเลขมาบ้างเป็นครั้งคราว แต่คำเตือนก็มีเต็มไปหมดเนี่ยบอกว่าอย่าไปท้าทาย อย่าไปแหย่ อย่าไปถอดชิ้นส่วนของวัดร้างกลับบ้าน เพราะคนที่ทำแบบนั้นเนี่ยเล่าว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีสิ่งแปลกๆตามมา ฟังกันแบบเพื่อนคุยนะ มีคนหนึ่งที่เล่าให้เราฟังเป็นการส่วนตัว เขาเป็นคนขับเรือส่งของผ่านคลอง บางกรวยดึกๆบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงยืนอยู่กลางคลอง ไม่ใช่ยืนบนฝั่ง แต่ยืนบนผิวน้ำไม่ได้ลอย แต่เหมือนเท้าจมลงไป นิ้วเท้าเนี่ยไม่เห็นเป็นรูป ก็ดูเป็นเงาดำๆ แต่ที่น่ากลัวคือเธอหันมามอง แล้วไม่มีแววตาแบบคนเลย มีแค่ความว่างเปล่า ตอนนั้นคนขับเรือบอกว่ารถไฟหัวใจตีกระชั้นๆ แล้วก็รีบพายผ่านโดยไม่หันหน้าไปมองอีก หลายคนฟังคำเล่านี้แล้วพยักหน้า เพราะเขารู้จักคนเล่าและรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนขี้โม้ สุดท้าย ผมจะปล่อยปมไว้ตรงนี้เลย ว่าทำไมเพลงบางกอกน้อยถึงฝังเรื่องนี้ในความทรงจำของคนทั้งพื้นที่ ทำไมวัดจากที่คลองบางเล่านกถึงถูกทิ้ง และทำไมบางคืน เราได้ยินเสียงร้องในที่ที่ไม่มีใครอยู่ คำตอบมันยังไม่ครบ และบางคำตอบอาจจะไม่เหมาะให้คนธรรมดาอย่างเรา ค้นหามากเกินไป ก่อนจะจบบทนี้ ขอบอกคำเตือนจริงจังอีกครั้งนะ ถ้าคุณมีความคิดจะไปลองของไปลบหลู่ไปแหย่ หรือเอาของจากวัดร้างกลับ อย่าทำเด็ดขาด มันไม่ใช่เรื่องท้าทาย มันเป็นสิ่งที่คนแถวนี้รักษากันมาด้วยความกลัวและความเคารพ และถ้าคุณต้องการฟังต่อ มีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าในคลิปนี้ ไปต่อได้ที่ช่อง เรื่องเล่าห้ามเล่า ตอนต่อไป แต่ถ้าจะไปจริงๆเนี่ยก็คิดให้ดีก่อน เพราะบางความจริงที่คุณไปค้นหา อาจกลับมาเป็นความผิดพลาดที่อยู่กับคุณนานกว่าที่คิด